BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น MITSUBISHI X-PANDER นะคะ วันนี้ลูกค้ากำลังทำการอัปเกรดเลือกติดตั้งเป็นชุด projector Bi-LED LASER T-REX 80 วัตต์นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกรอบวงแหวน 7D นะคะ Devil Eye สี Ice Blue นะคะ Daylight Audi Style และ โปรเจคเตอร์ตัดหมอก เปลี่ยนได้ 3 สีนะคะ ปิดเปิดใหม่ค่ะ เปิดค่ะ โอเค ตัวนี้ 3,000K นะคะ ปิดเปิดใหม่ค่ะ 4,300 นะคะ ปิดเปิดใหม่ค่ะ 6,000K นะคะ เดี๋ยวพาชมแสงหน้าตัวรถนะคะ ไฟต่ำค่ะ เปิดไฟต่ำเดี๋ยวไอดับอัตโนมัตินะคะ ค่ะ ปิดเปิดตัดหมอกค่ะ เปิดใหม่ค่ะ ปิดเปิดค่ะ ปิดเปิดค่ะ โอเค ไฟสูงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ สูงค่ะ โอเคค่ะ ทางร้านนะคะ มีห้องตั้งไฟในระดับมาตรฐานนะคะ ขอทางค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอัปเกรดชิ้นงานดีๆเนียนๆแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ